มาดูเรื่องความรักนะคะ วันนี้ใครหัวใจเป็นสีชมพูนะคะ โอ้ยวันนี้นี่ มีแต่คนที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความรักเลยนะคะ มีแต่เรื่องดีๆเข้ามาทั้งนั้นเลยอ่ะ คนที่หัวใจเป็นสีชมพูนะคะ อันดับที่หนึ่งเลยยกให้คนวันอังคารเลยนะคะ คนวันอังคารคะ ถ้าคุณรักใครชอบใครนะคะ คุณไม่ได้คิดไปคนเดียวนะ คนนั้นเขาก็คิดเช่นเดียวกับคุณนะคะ ก็คิดไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ก็ถือว่าความรักแฮปปี้สดใสนะคะ ต่อไปคือคนเกิดวันจันทร์ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ คุณจะได้ผู้หญิงที่จิตใจดีมากเลยนะคะ มีความเป็นผู้หญิงผู้หญิงมากๆเลยนะ ดูแลแล้วก็คอย คอยเติมเต็มความรู้สึกให้คุณน่ะ คุณจะมีความสุขเวลาอยู่ใกล้เขาเลยนะคะ ก็จะได้ผู้หญิงที่ในลักษณะเย็นๆเลยนะคะ เย็นๆคือมันไม่ได้มีความเซ็กซี่ มันไม่ได้มีความห้าวหรืออะไรนะคะ ก็จะเป็นคนเรียบร้อย เป็นผู้หญิงในอุดมคติของคนอื่นนะคะ แต่ถ้า คนดูกับพี่บุ๊เป็นผู้หญิงถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ผู้ชายที่อ่อนหวานละมุนละไมอยู่ใกล้ตัวคุณเลยค่ะ สองคนแล้วนะคะ พี่บุ๊เลือกไม่ถูกเลยอ่ะ มีแต่คนดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ จัดอันดับไม่ได้เลยอ่ะ เอาเป็นว่าอันดับสามเลยนะคะ มีทั้งหมดสามวันเลย คือคนเกิดวันอาทิตย์ คนเกิดวันพุธ และคนเกิดวันพฤหัสค่ะ คุณก็ อย่างคนเกิดวันวันอาทิตย์เนี่ย คุณจะได้รับการดูแลคือ อืมแฟนคุณเนี่ยเขาเป็นคนน่ารักอะ น่าทนุถนอม แต่เขาก็เป็นคนที่แบบ คือคุณทนุถนอมเขาอะแต่เขาอะเป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกคุณมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ดูแลความรู้สึกของทั้งคู่กันไปเลยนะคะ ส่วนคนเกิดวันพุธคะ วันนี้ความรักของคุณลงตัวนะคะ คุณไม่สนใจหรอกว่าคนอื่นจะเป็นยังไง ฉันรู้สึกว่าฉันสุขของฉันแล้วนะคะ ไม่สนใจใครเลย จริงๆบางคนอยู่เป็นโสด ก็ยังโสดแบบสุขๆได้เลย อย่างนี้นะคะ ส่วนคนเกิดวันพฤหัสคะ ถ้าคุณมีคู่เป็นมีแฟนเป็นสายฝอนะคะ วันนี้เป็นวันมีความสุขของคุณเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็คือความรักของคุณมันมาด้วยความหนักแน่นเนิ่นนานและมั่นคงค่ะ ส่วนเกิดคนวันศุกร์และคนวันเสาร์ค่ะ ความรักแบบว่ามันมันไม่ได้รักอย่างเดียวนะ รักอย่างเดียวกินไม่ได้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นความรักที่แนบมาพร้อมกับเงินด้วยนะคะ รักแบบนี้อยากไปไหนก็มีเงินใช้นะคะ พี่บุ๊กอะอิจฉาคนเกิดวันศุกร์กับวันเสาร์มากกว่านะคะ โอเค วันนี้จบแล้วค่ะ